การสร้างบ้านจากแปลนบ้าน นักเรียนต้องเริ่มจากการดูแปลนบ้านค่ะ ว่าเขาให้เราออกแบบหรือสร้างในลักษณะไหน ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างและให้นักเรียนดูนะคะ เพื่อที่จะเป็นไอเดียต่อยอดในการสร้างบ้านจากแปลนบ้านต่อไป นักเรียนนะคะก็สร้างขนาดของบ้านค่ะ ที่เป็นพื้นนะคะ นักเรียนสังเกตได้หรือว่าดูจากแปลนบ้านนั่นเอง เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียนสังเกตด้านล่างค่ะ ตรง dimension ตอนที่ครูวาดสี่เหลี่ยมลงไป ตอนนี้ขนาดของบ้านของครูอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ เมตร คูณ สามจุดห้าสาม เมตรนะคะ หากว่าแปลนบ้านของนักเรียนเนี่ยมีขนาด สี่คูณสี่ นะคะ นักเรียนก็วาดสี่เหลี่ยมลงไปค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็พิมพ์ สี่ คอมมา สี่ ก็จะเปรียบเสมือน สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ มันจะปรากฏทางด้านล่างตรง dimension นะคะ ตรงนี้เป็น สี่คูณสี่ เห็นไหมคะ กด enter เห็นไหมคะ บ้านของเราก็จะมีความกว้างเนี่ย สี่คูณสี่ ตามแปลนที่กำหนดแล้ว หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนใช้เครื่องมือ push pull ค่ะ ดันพื้นผิวขึ้นมาค่ะ เปรียบเสมือนความความหนาของบ้านหรือการเทพื้นนั่นเอง หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำการสร้างห้องหรือว่ากั้นห้องนะคะ ก็ดูตามแปลนอย่างเช่นห้องนี้ สามคูณสอง ใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดสี่เหลี่ยมขนาดเท่าไหร่ก็ได้ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ขนาดลงไปค่ะ สอง คอมมา สาม enter เห็นไหมคะ ก็จะได้ห้องขนาดตามที่ต้องการหรือว่าตามที่แปลนกำหนด หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนใช้ offset ทำการดึงเส้นให้มันขนานกับกรอบห้อง เพราะว่าเราทำการสร้างผนังนั่นเองค่ะ ปล่อยนะคะ คลิกดันเข้าแล้วก็ปล่อย หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตตรงด้านล่างนะคะ distance นี่ค่ะ ตอนนี้ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เอ็ม อ่ะ เราก็สามารถกำหนดให้ทุกข้างเนี่ย มีความหนาหรือความบางเท่ากัน ครูกำหนดที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ห้องอื่นเราก็ดันเข้าเล็กน้อย แล้วก็พิมพ์ ศูนย์จุดศูนย์หก enter ศูนย์จุดศูนย์หก enter นะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะได้ เส้นที่มันขนานกันทุกด้านแล้วทุกห้องเลยนะคะ ทำให้หมด นักเรียนก็ใช้เครื่องมือลายค่ะ ที่เป็นรูปดินสอแท่งสีแดง มาทำการตัด เส้นนะคะ หรือว่าเขียนเส้นเพิ่มนั่นเอง แล้วเราก็ลบ ในส่วนของเส้นที่เราไม่ต้องการทิ้งไป เพื่อที่เราจะจัดการกับเส้นให้เป็นลักษณะเหมือนท่อน้ำนะคะ ที่มันไหลเวียนกันได้ทั้งหมด หรือว่าตรงนี้เป็น ผนังนั่นเองค่ะ เราจัดการเส้นให้ครบทุกด้านเลยนะคะ เส้นไหนเราไม่ต้องการก็คลิกเลือก แล้วก็กด delete ได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อจัดการเส้นครบเสร็จหมดแล้ว นักเรียนตรวจสอบดูนะคะว่า ผนังหรือว่าเส้นที่เราใช้ offset ดึงเนี่ย เราจัดการกับเส้นด้วยการที่ว่า รวมให้เป็นเส้นเดียวเพื่อที่จะขึ้นรูปเป็นผนังบ้านของเรานั่นเองค่ะ เมื่อจัดการกับเส้นเสร็จแล้ว นักเรียนก็ใช้เครื่องมือ push pull ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เลือกในส่วนของผนังหรือว่าในส่วนที่เราจัดการกับเส้นแล้วนักเรียนก็ดันพื้นขึ้นค่ะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะได้ บ้านตามที่ เราดูตามแปลนค่ะ เราสร้างตามแปลน หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนก็สร้างประตูหน้าต่างด้วยการใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมค่ะ และนักเรียนก็วาดลงไปนะคะ วาดประตูหน้าต่างลงไป ค่ะ นักเรียนพยายามอย่าวาดให้มันชนกับผนังหรือชนขอบนะคะ นึกถึงความเป็นจริง ว่าบ้านใครจะมีประตูหรือว่าหน้าต่างชนขอบผนังห้องนะคะ ไม่มีนะคะ ให้วาดให้มัน ถูกต้อง ดังนั้นนักเรียนก็ใช้ push pull ค่ะ นี่ค่ะ ดันในลักษณะที่มีเส้น จุดไข่ปลาปรากฏนะคะ ไปยังจุดสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีขาวกับสี เทาๆนะคะ ปรากฏในช่องที่เราดัน แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ดันขึ้นนะคะ ปล่อย มันก็จะ เกิดประตูแล้ว อ่ะ ก็จะทำให้พื้นผิวหรือผนังของเราเนี่ย เกิดเป็นช่องแล้วค่ะ เป็นประตู เห็นไหมคะ หน้าต่างเหมือนกันค่ะ คลิกปล่อย หลังจากนั้นนักเรียนก็ใส่สีให้สวยงามนะคะ ใส่สีนะคะ นักเรียนกดที่ถังสีหรือว่า bucket นี่เอง หรือว่ากดคีย์ลัดตัว B นะคะ บนคีย์บอร์ด แล้วนักเรียนก็เลือกสีใส่ได้เลยค่ะ อ่ะ ของครูประมาณนี้นะคะ นักเรียนลองใส่ดูค่ะสี ต่อมาครูจะมาสอนการทำหลังคาพื้นฐานค่ะ การทำหลังคาพื้นฐานนะคะ ให้นักเรียนวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ เอาขนาดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ใช้ push pull ค่ะ ดันพื้นผิวขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ใช้เครื่องมือลายค่ะ หรือว่าแท่นดินสอสีแดง มาวางที่จุดกึ่งกลางของกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มันจะมีจุดสีฟ้านะคะ ทรงกลมเป็นจุดไกด์ไลน์ออกบอกว่าเป็นจุดกึ่งกลาง นักเรียนลากเส้นมาอีกฝั่งนึงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ใช้ move นะคะ เครื่องมือ move ตัวนี้ค่ะ มาวางจุดกึ่งกลางของเส้นที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้ มันจะมีจุดสีฟ้าเป็นจุดไกด์ไลน์บอกนะคะ นักเรียนก็ดันขึ้นค่ะ อ่ะ แล้วนักเรียนก็จะได้แล้วค่ะ หลังคาค่ะ นักเรียนสามารถตกแต่งหลังคาได้ด้วยการใช้เครื่องมือลายหรือว่าการขึ้นพื้นผิวหรือว่าดันพื้นผิวด้วยเครื่องมือ push pull ค่ะ อย่างเช่นครูสร้าง อ่ะ วาดสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็ใช้ push pull ดันเข้าไปเล็กน้อย แล้วนักเรียนก็เทสีค่ะ หรือว่า bucket กดตัว B นะคะ บนคีย์บอร์ด ใส่สีลงไปให้สวยงามนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะย้ายหลังคาขึ้นไปไว้บนบ้านนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนต้อง make group ก่อน ด้วยการดับเบิลคลิกหลังคาสามครั้ง คลิกขวา make group แล้วคราวนี้หลังคาของเราก็จะเป็นงานชิ้นเดียวกันแล้วค่ะ เป็นกรอบสีฟ้า แล้วนักเรียนก็ใช้เครื่องมือ move ค่ะ ย้ายหลังคาบ้านไปไว้ด้านบน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าหลังคาบ้านเราใหญ่กว่าบ้านนะคะ นักเรียนก็สามารถย่อขยายหลังคาด้วยการใช้เครื่องมือสเกลค่ะตัวนี้ สเกลค่ะ นักเรียนก็คลิกที่โมเดลหลังคาก่อน แล้วก็คลิกสเกล แล้วก็จะมีจุดเห็นไหมคะ สีเขียวปรากฏขึ้น นักเรียนก็สามารถย่อขยายหลังคาของเราได้ตามที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ เหมือนเป็นการย่อรูปภาพในโปรแกรม Word เลยค่ะ เป็นการย่อขยาย